สวัสดีครับพี่น้อยพ่อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สู่ผู้สู่คนครับผม
อ่าคืออะไรครับ
สู่ผู้สู่คนก็คือทุกคนในที่นี่
อ๋อครับผม
อืม
วันนี้เฮาสิมาต้ม
ต้มไก่
ไก่
แมนครับผม
รับประทาน
เอออยู่เอ่ออยู่ในรถไอเลี้ยงแมงวันอยู่บ่ครับ
ครับแมงวันอย่างเยอะเลย
เอ่อปุ่ม เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเอ่อกดกดแมนครับกดทางนั้นนะครับไอแมนแมนครับ
ขอบคุณขอบคุณครับที่สอนครับขอบคุณนะครับ
<laughs> แมนครับผม พอดีเอ่อฮัดสอนรถให้พี่ภูมิครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับอ่าประมาณนี้ครับผม
เอาไหมครับ
พี่พี่ โอ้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 
ถนนมันลื่นครับถนนมันลื่น
ไอ้อย่าหาเทียดอีกจักเทียได้ไอ้เอ้ย
ต้องเอ่อ
มาดู
เดี๋ยวรอถนนแห้งเดี๋ยวเราไปอัดกัน
บอบอบอผมสิบขี่น้ำไอ้อีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ไอ้ยังเฮ็ดอีกจักเทียได้ไอ้
ฟังไปรู้เรื่องครับ
โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่อ ตายข่อยตายชีวิตข่อยมื้อน่ะอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย โอ้โอ้ โอ้
มันลื่น
ไอ้จอดให้ผมก่อนไอ้จอดจอดจอดเดี๋ยวนี้ไอ้
ครับ ครับผม ถอยเข้าบ้านครับ
ไอ้จอดให้ผมเดี๋ยวนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย
เลยเลย
เดี๋ยวผมเอาบิวบองเบียร์เหล้ามื้อน่ะ มันบ่สะบัดแม่นบ่ครับ
มันถ้าเกิดว่าถนนแห้งๆครับอยู่เลยไม่สะบัดเลย
นั่น
แต่ถ้าเกิดว่าถนนลื่นๆอ่ะเมื่อกี้ก็มีหน่อยนึง
อ่า มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่อข่อย เจ้าอย่าพาข่อยเฮ็ดจังซี่อีกจักเที่ยเด้อหัวหน้า
เฮ้ยโอ้คนดูไลฟ์เยอะนะ
แม่นนะครับ มาคราวเดียวครับแล้วก็ไป
ที่ไหนเฟซเหรอครับ
แม่นครับ Facebook ครับ
ออกได้ไหมพี่พี่วงเดี๋ยวพี่เดินหน้านิดนึง
มาเด้อขวัญเด้อ
จะได้ออกได้ โอเค
ขอบคุณหลายๆไอ้
ขอบคุณครับ
บัดหลังผมสิบ่มาน้ำไอ้อีกจักเที่ย
มา
ผมสิบ่ไปน้ำไอ้อีกแล้ว ชีวิตนี่เกิดมาชาตินี่ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ว่าไงวะ
ฮะ
สบายดีเปล่า เอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยพูดเลย
ไม่กู้เลยอ่ะ
แม่มึงเราพากูเหยียบบักแงง กูบอกข้างหน้ามึงคิดว่าเอียงรถหกล้อแหม่ รถหกล้อแหม่มึงคิดสภาพดูเอา ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออไลฟ์สดไลฟ์สด
อ่ะแค่นี้แหละให้เบิ้งซ้ำนี่แหละ
ให้เบิร์กซับนี่แหละ
เออแล้วบ่ต้องเบิ้งอีก
เพราะ
จำไว้ชีวิต เอาฝากปิดนะครับไอ้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขับ
ไอ้
ตามคันนี้เลยครับผม
ได้ครับ
ฝากปิดนะครับพี่ภูมิ
ครับผม
ฝากปิด
อ่า ลาภาษาอีสานเขาว่าไง
เอ่อไปก่อนเด้อครับพี่น้อง
ไปก้อนเด้อครับพี่น้อง
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม
ไปไหมพี่พี่โน
อ่าจากนี้ไปห้าโลครับ โอ้โห ทุเรียนนี่อยู่เลย
<laughs> หัวใจกูสิวาย
แต่แนะนำให้เป็นให้เป็นกระบะไปทั้งหมดดีกว่าครับใช่ครับเพราะว่าเผื่อแกจะพี่ตั้มเอารถตู้ไปด้วยมา
ต้องเอารถตู้ไปวะ
ไม่จำเป็นก็ได้มั้งเนาะ
อันนี้พี่
มีอะไรต้องใช้นี่ แล้วเข้าให้ป่ะรถตู้ไม่ต้องไปดีกว่า ตา standby แถวนี้แหละมีอะไรเดี๋ยวผมบอก งั้นกระเป๋าผมเอากระเป๋า
ก็ขับข้างหลังแล้วก็ถ่ายข้างหลังด้วยก็ได้จะได้
ฮะ ใช่กระเป๋าส่วนตัว
จะได้ไปด้วยกัน
ตลาด
เราไม่น่าเลยใช่ไหมครับไม่น่ามาก
ไม่เร็วงั้นเร็วเร็วก็ขึ้น
อ้าวสวัสดีครับโอ้โหคนดูห้าร้อย
คนดูเยอะมาก
เนาะ ผมขอกระเป๋าผมไม่เออไปคันเดียวได้ไปด้วยกัน
อ๋อ ซ้ำนี่ละซุ้มขี่กระเตือก ซ้ำนี่ละ